สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับวันนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผม
เอาแต่ลูกกู
สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมบ้านโนนชาดตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอยู่คอกของแม่โฟมครับ สวัสดีครับแม่โฟมครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผมควายที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่การแก้ว
แม่ก้านแก้วนะครับ เป็นควายเชื้อสายมาจากไหนครับแม่
จ้า เพราะว่ามาจานอหย่างก็ล่ะว่าแม่นอุทัยดอกก็สิแม่นบ้านๆหั่นล่ะ
อืมเฮาตีไปเป็นบ้านๆเนาะ
แต่ว่าเขาว่าสายเพชรอุดรแล้วเจ้าของเขาน่ะ
ว่าสาย ครับผมสายเพชรอุดร แต่ว่า ครับ
มันก็ซอด
เบิ่งหูเพิ่นก็ฟ้อนรำนะครับ ความสูงอยู่หลายปานใดครับแม่
ประมาณ140นี่ล่ะ
ประมาณ140นะครับผม
จ้า
เบิ่งจาก ระดับสายตาก็บ่หลุดนะครับผม140หน้าเขาครับผม เบิ่งหน้าตา อุดมทัศนีควายไทยมีนะครับผมตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องคอนะครับ เอิกพร้าวใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ดีครับผมเล็บ กลมนะครับ งามดีครับ เล็บบ่ซ้อนกันนะครับ ความสูงประมาณ140นะครับ แม่นี่ใหญ่นะครับผมใหญ่ ลำโต ยาวครับ หนาดีครับผม สวมถุงเท้าขาวนะครับกำไลคาดำสองขาหลังนะครับ กกหางครับ
ถ่ายนมเนี่ย มึงย่างดีๆลูกยืนดีๆนม มันเต่านมถ่ายดีดี
หางยาวใส่ได้ครับ เต่า
ข้างหลังเนี่ยถ่ายข้างหลังนะ มันก็สิเห็นตาเห็นนมมันยืนจังจัง
เต้านมเบ่งใหญ่ดีนะครับ ลักษณะนมแบบนี้ เลี้ยงลูกดีนะครับนมใหญ่
ลูกดี แต่ลูกคนน่ะออกไปลูกละ
เพิ่นมีลูกนอกนะครับ
ไป
ลูกนอกเป็นตัวผู้นะครับ
โจ้บู ทายาทของบักดาวเหนือพ่อมันน่ะเป็นลูกดาวเหนือ
พอบ่ครับ
พ่อแกน่ะเป็นลูกดาวเหนือ
ลูกของดาวเหนืออีก
จ้ะ
อ๋อ คัน หางยาวอีกจักหน่อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ลูกก็อ้วนดีนะครับ ตัวใหญ่ดี จักเดือนนี่ครับลูกนะครับ
3 เดือนกว่านี่ล่ะ
โอ้3 เดือน ได้ส่ำนี้บ่ธรรมดานะครับ
เบิ่งลูกเบิ่ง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 
สีงามดีนะครับ เหลืองนะครับ ไปแล้ว <laughs> ท้องเพิ่นก็ว่างเนาะครับ ตอนนี้แม่
บ่ทับแล้ว
หึทับแล้วบ่แม่น่ะ
ทับบักกะทิงผู้ไว้แล้ว
ทับกระทิงผู้ไว้
ทับโตแล้ว
ทับโตนะครับผ่านรอบเรียบร้อยบ่ครับ
ผ่านรอบเรียบร้อยแล้วมีใบพร้อม
อ๋อมีใบพร้อมนะครับ มีมุมสูงนะครับผม หลังเพิ่นก็แบนนะครับ หลังบักบูใหญ่ดีนะครับ แม่นี่กับลูกเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
เปิดไป69
ฮะ
169,000
อ๋อ 169,000นะครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ได้แต่ว่าบ่ได้หลาย <laughs> พอได้เบิดมือ
<laughs> ราคานี่ต่อรองได้นะครับผม แต่บ่ได้หลายนะครับ <laughs> มีจักโตจักโคมครับมื้อนี้
สองโค้มกับตัวหนึ่ง
มีสองโคมกับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ให้ชม
เปิดเบิดตัวหนึ่งแล้วเข้าไปเข้าไป
โคมตัว ใหญ่ดีนะครับ ถ่ายรูปเพิ่นอีก
เอาว่ามันแฝงเปิดไหม <laughs> ว่าแฝงเราเปิด
โคมที่สองนะครับผม
จ้ะ
โคมแม่ลูกนะครับ ลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ลูกแม่
ลูกแม่นะครับผม โคมที่สองแม่ชื่อว่าจั่งใดนี่ครับ
คือว่าแม่สวย
แม่สวยนะครับผม ควายเสื้อสาย
เสื้อสายเพชรอุดรบ่วะ
ฟ้อนรำบ่
อ่อนล่ำอยู่
<laughs> ตีเป็นควายบ้านๆเนาะแม่เนาะ
ตีเป็นขั้วบ้านๆหั่นละ
เป็นควายบ้านๆนะครับผม หน้าขาวครับ อุดมทัศนีควายไทยมีนะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องคอนะครับ เอวข้าว เอวข้าวก็ใหญ่ดีครับ เล็บครับผม ความสูงอยู่หลายปานใดครับนี่
139
139นะครับ ผมอยากย่างไปทางนี้
โอเคลูกนะ
แดดมันส่อง
ไปไปไปนะ
ลำตัวยาวดีครับผม แม่นี่ ลำตัวยาว เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อนนะครับ สวมถุงเท้าขาวกำไลคาดดำขาหลังคือกันนะครับ
มาพี่ล่ะ
กับแม่แรก
เดี๋ยวเองบ่จริงมัน มา
ลูกเพิ่นจักเดือนครับแม่นี่
ลูกได้3 เดือน
3 เดือนนะครับ โอ้ตัวใหญ่ พ่อพันธุ์มาจากไหนครับนี่
พอพันธุ์ของกลมเนี่ย
ลูกกลมนะครับ
ลูกกลมแต่ว่าในท้องน่ะทับยิ่งใหญ่ไว้แล้วน่ะ
ในท้องทับยิ่งใหญ่นะครับผม
ทับโต
อ๋อทับโต โค้มโตไว้นะครับของยิ่งใหญ่ผ่านรอบเรียบร้อยป่ะครับแม่
บ่หัวก็ไปทับบางวันที่
อ๋อว่าในผ่านรอบนะครับผม ทับเจ้ายิ่งใหญ่นะครับของ หมอโออยู่หน้ากลางเนาะ
จ้า ลูกก็ไปจะสร้างเลย
ครับผม ลูกก็อ้วนดีนะครับ แม่นี่กับลูกว่าราคาไปหลายมันไดครับ
ทอกัน
ว่าราคาไปเท่ากันนะครับผม
9,000ทอกัน
169000
เพิ่นว่าแพงก็เลยมาเปิดรถใหม่
อ๋อ ครับ
เอาหอยราคาถือว่าไปเลี้ยงได้นะลูก
ราคานะครับแบ่งปันเกษตรกรไปเลี้ยงนะครับผม
เอาจนว่าเพิ่นไปเลี้ยงได้พุ่นล่ะ
<laughs> ราคานี่ก็ต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรอง
ต่อรองได้อีกนะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับเป็นลูกแม่ครับผม ลูกตัวแม่ ครับผมชมตัวสุดท้ายครับที่นี่
ห้องไว้เศร้าหนึ่งเดี๋ยวเราอยากขายพวก
ตัวสุดท้ายนะครับผม ของคอกมือนี่ ซื้อแม่ยังครับ
นางสาวไทย
เป็นนางสาวอยู่เนาะ ซื้อนางสาวไทยนะครับผม อุดมทัศนีควายไทยนะครับนี่นะครับผม ตาแต้มงามเลยครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องข้อนะครับสองอ่องนะครับ ชัดเจนครับผม เลือกผ้าใหญ่ครับผม เล็บนะครับ ความสูงอยู่หลายมันไหนครับนี่
ความสูงบ่142
142เสื้อสายเลยครับ มากเลยครับ
เสื้อสายอันมาแต่เอือกละพอมันเพชรอุดรเนี่ยเขาว่าน่ะเพชรอุดร
สายเพชรอุดรนะครับ ยังสาวๆอยู่ครับควายจากปีนะครับแม่
2 ปีกว่านี่ละ ปั้นน้ำนมหัวกะโหล
ครับ2 ปีกว่านะครับฟันน้ำมนต์น้ำนม หัวคนลนนะครับ ก็ตัวใหญ่ดีครับความสูงกับ สูงเลยครับ ความสูงสูงเลยครับตัวนี้ ท้องเพิ่นเป็นยังไงนะครับสถานะท้องเพิ่นเนี่ย
ท้องเนี่ยทับไปแล้ว
ทับไปแล้ว
ทับคอคุ้มฝูงไว้
พอคุ้มฝูงนะครับ
ใจเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่า โอ้ย นั่งไม่เห็นเลยนะ เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง อย่าลูกอย่าเบิ่ง
ก็ลำโตนะครับใหญ่ยาวดีครับผม
มาถ่ายไอ้ดาบ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หางใหญ่ครับ
เบิ่งเบิ่ง
กกหางใหญ่ปลายหางก็ยาวนะครับ เป็นพวงนะครับ พวงใหญ่ดีครับ ทับพ่อคุ้มฝูงไว้โดนปานใดแล้วครับ
พักไว้ได้ หลังปีใหม่ตั้งแต่วันที่25
หลังปีใหม่ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่แต่วันที่25ธันวา
25 ธันวานะครับ
จ้า
มื้อนี้วันที่ 9 นะครับผม วันได้ผ่านรอบ
จ้าบ้านท่านรอบเบิ่งลูกเบิ่งยศเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ย ตื่นกล้อง
นะครับ ราคาครับแม่นี่ครับ
ราคา เอา16,500ราคามัน
165,000 นะครับ
จ้า
ราคานี้ก็สิต่อรองได้อีกคือเก่านะครับผมถ้าสนใจนะครับผม
จ้าต่อรองอีกคือเก่า
โทรมาคุยราคา กับแม่โฟมเบิ่งนะครับผมคุยราคาง่ายอยู่นะครับ
นางเป็นผ่านเบิ่งคักแท้ๆเอาเพิ่นฟังแม่ว่าเอาราคาจนพี่น้องเลี้ยงได้พุ่นละ
<chuckles> <chuckles>
เพิ่นว่าแพงเขาเจ้าว่าแพงนะ
ครับ
มาเปิดใหม่
ครับ แต่แม่นี่นะครับงามดีนะครับผม เคียงครบครับ ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ
064
064
682
682
2022ให้ลูกเบิ่ง
2022 นะครับ เบอร์แม่โฟมนะครับผม
จ้า
สถานที่บ้านโนนชาตินะครับตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผมที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมกดติดตามให้ผมแหน่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เอาละไปเข้าไป อีผู้ให้ไง